สวัสดีครับ ผมช่างแก้วเมืองอุดรนะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ ที่ทำคลิปไป เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ เดือนมิถุนายนนะครับ เรื่องผักหวานป่านะครับ ซึ่งผมซื้อเมล็ดมาเพาะ ตอนนี้ก็มันเริ่มแตกหน่อแล้วนะครับ นะครับ เนี่ยนะครับ ที่ผมซื้อมานะครับ เนี่ยนะครับ นี่นะครับ นี่ต้น ผมใส่ 3 เม็ดนะฮะ 3 เมล็ดก็ออกหมดเลยนะครับ เนี่ย นะครับ มันมีเทคนิคอยู่นะครับ มีเทคนิคอยู่นะครับ ผมไม่ได้ลงถุงเล็กนะครับ ผมเอาใส่ถุงใหญ่เลยนะครับ เพราะไม่ต้องการที่จะเปลี่ยนถุงมันนะครับ ถ้าเราใส่ถุงเล็กแล้ว เราก็มาเปลี่ยนถุงอีกก็กระทบกระเทือนนะครับ เราเอาถุงใหญ่ไปก่อนเลยนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้เพาะในกระบะทรายนะครับ ผมมาเพาะลงตรงนี้เลยนะครับ ผมเอาทรายมาใส่ อาจจะดูคลิปเก่าผมนะครับ วิธีทำนะครับ ผมทำอธิบายไว้โดยละเอียดนะครับ เนี่ยนะครับ 90% เลยนะครับ ออกนะครับ แตกนะครับเนี่ย แตก ตัวนี้ยังไม่ทิ้งนะครับ ยังไม่ทิ้งเมล็ดนะครับ เนี่ย เขายังติดเมล็ดอยู่ เดี๋ยวเขาก็จะทิ้งหลุดออก แล้วก็เราก็เอาทิ้งออกนะครับ เดี๋ยวมันจะมีแมงมากินนะครับ เพราะนั้นเราก็เด็ดทิ้งไปเลยนะครับ ถ้ามัน เรามาตรวจดูนะครับ ว่ามันทิ้งออกจากลำต้นมันแล้ว เราก็เอาไปทิ้งนะครับ ปาทิ้ง เพราะว่าไม่งั้นแมงหรือมดมันจะมากินนี่ครับ เหมือนตัวนี้นะครับ นี่มันทิ้งแล้วนะครับ นี่เราก็เอาทิ้งเลยนะครับ เราเอาทิ้งเลยนะครับ ตัวนี้ยังอยู่นะครับ ไม่อยากเด็ดนะครับ เด็ดก็ได้นะครับ แต่ว่าเราปล่อยให้มันเป็นธรรมชาตินะครับ เนี่ยนะครับ นี่ก็ออกเยอะ โอ้ นี่ก็ทิ้งแล้วนะครับ ทิ้งแล้ว ทิ้งแล้ว อย่าเอาทิ้งเลยนะครับ เนี่ย เอาทิ้ง เน่าๆ นี่เอาทิ้งเลยนะครับ เอาทิ้งเลย ไม่งั้นเขาจะมีแมงมีมดมากิน แล้วก็จะไปกินลำต้นของเรานะครับ นี่ต้นหนึ่ง ผมไม่ได้มาตรวจหลายวันแล้วนะครับนะ นะครับ ก็เลยไม่ข้องใจสงสัยนะครับ ในเรื่องทำผักหวานนะครับ ถ้าท่านมีข้องใจนะครับ หรือทำไม่ได้ หรืออะไรยังไงนะครับ ก็โทรมาสอบถามได้นะครับ เพราะผมไม่ข้องใจแล้วนะครับ เพราะผมทำลองผิดลองถูกมาเยอะแล้วนะครับ ก็โทรมาถามนะครับ ถ้าผมตอบได้ผมก็จะตอบนะครับ 0897129810 หรือช่างแก้วนะครับ ดูคลิปนะครับ ช่างแก้วนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆ ไปด้วย สวัสดีครับ